แต่งหน้าเสร็จแล้วแต่ยังรู้สึกว่าปากดำแห้งลอกมาก ใครที่เป็นเหมือนกันนะแนะนำเลยตัวนี้ Dermofuture นะคะ เนื้อของน้องก็จะเป็นแบบเนื้อครีมเลย แบบนี้ บีบออกมาแล้วก็ทาที่ริมฝีปากนะคะ แล้วก็วนๆๆ ห้าถึงหก รอบ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งน้องไว้ประมาณ สี่สิบห้า วินาที แล้วนี่ก็เป็นตัวกล่องของน้องนะ น้องจะเป็นกล่องสีชมพูมาจากยุโรปเลย สี่สิบห้า วิแล้วไปดูกัน เฮ้ย มันชมพูขึ้นแล้วก็แบบมันอิ่มน้ำขึ้นด้วย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะนี่ มาดูมาดู จากปากแห้งๆนะคะ ดูอิ่มฟูขึ้นเลย เห็นได้ชัดเลย อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทาลิปนะ เราลองมาทาลิปกัน แค่นี้ปากก็ดูเป็นธรรมชาติมาก ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สวย